สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง JR Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้ก็มาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเอา 2 สูตรเทียบชนหลักร้อยบนนะครับมา ฝากกันนะครับในงวดนี้ สูตรหลักร้อยบนของงวดที่แล้วนี่หลุดนะครับ งวดนี้ก็จะเป็นสูตรใหม่นะครับก็ลองมาวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับว่า จุดตัวเลขที่เราคิดคำนวณมามันจะตรงกับผลรางวัลที่ออกหรือไม่นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการตัดสินใจก็ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับชอบถูกใจตรงใจค่อยนำไปใช้ แต่ถ้าดูแล้วคิดว่าไม่ใช่หรือว่าไม่ชอบก็ดูไปผ่านๆนะครับไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับ คำเตือนนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ ก็อย่างที่บอกนะครับสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิติ เป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับอนาคตก็ต้องลุ้นว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวชนนะครับสถิติเทียบชนจาก งวดที่ออก3 5 6นะครับ งวดแรกนี้ชนกันอยู่2ตัวนะครับ0กับ3เลข3นะครับเข้ามา ชนกัน6กับ9นะครับออก6 4 6ชนกัน9กับ8นะครับออก9 7 8ชนกัน3กับ6นะครับออก6 9 6ชนกัน5กับ8นะครับออก8 9 8ชนกัน1กับ4นะครับออก1 4 5ชนกันที่เลข2ตัวเดียวนะครับออก2 5 2อันนี้เป็นสถิติเป็นอดีตของสูตรนะครับ เข้ามาก็7งวดนะครับ เทียบชนจาก สูตรที่2นะครับสูตรแรกนี่เข้ามาก่อน1งวดนะครับ เรามาดูสูตรที่1นะครับ งวดแรก2บวก8เป็น10 10บวก8เป็น18 18บวก8อีกเป็น26นะครับตัวแรกลบ1นะครับเหลือ5 5ลบ1อีกนะครับเหลือ4 4บวก3เป็น7 7บวก1เป็น8ทั้งหมด5ตัวนะครับสูตรนี้6 5 4 7 8กับรางวัลที่ออก8 6 5นะครับหลักร้อยตัวที่เข้ามาคือเลข8 2 1 0 3 4นะครับออก3 5 6 7 6 5 8 9นะครับเลข6เข้ามา8 7 6 9 0เลข9เข้ามา4 3 2 5 6เลข6เข้ามา7 6 5 8 9เลข8นะครับเข้ามา3 2 1 4 5เลข1เข้ามา แล้วก็ของงวดที่ผ่านมาสูตรนี้4บวก2เป็น6 6บวก3เป็น9 9บวก3เป็น12นะครับลบ1นะครับตัวแรกเหลือ1 1ลบ1อีกนะครับเหลือ0 0บวก3นะครับได้3 3บวก1ได้4 2 1 0 3 4นะครับออก2 5 2เลข2เข้ามา อันนี้เป็นสถิติเป็นอดีตนะครับ ปัจจุบันนะครับเรามาดูของงวดนี้4บวก9เป็น13 13บวก1เป็น14 14บวก1อีกเป็น15ได้เลข5ลบ1นะครับเหลือ4 4ลบ1อีกเหลือ3 3บวก3เป็น6 6บวก1เป็น7 5 4 3 6 7 16ธันวาคมนะครับ68จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของ หลักร้อยบนนะครับท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็นหลักแสนนะครับตัวแรกแล้วก็มาบวกด้วยหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่2แล้วก็บวกด้วยหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่1 2 ครั้งนะครับ เรามาดูสูตรที่2นะครับที่จะเอามาเทียบมาตัดนะครับสถิติเข้ามาทีหลัง1งวดนะครับสูตรนี้ งวดแรกที่เริ่มเข้ามาจากงวดที่ออก3 5 6เป็นตัวเลข4ตัวนะครับ งวดแรก9บวก9เป็น18 18บวก3เป็น21 21บวก9เป็น30นะครับได้เลข0เพิ่มไปทีละ3แต้มนะครับสูตรนี้0 3 6 9กับรางวัลที่ออก3 5 6เลข3นะครับเข้ามา3692เลข6เข้ามา9258เลข9เข้ามา บวกกันแล้วได้27 7036นะครับออก6 9 6นะครับเลข6เข้ามา บวกกันแล้วได้15 5814กับรางวัลที่ออก898นะครับเลข8เข้ามา1470นะครับกับรางวัลที่ออก145แล้วก็ของงวดที่ผ่านมานะครับสูตรนี้5บวก5เป็น10 10บวก7เป็น17 17บวก2เป็น19ได้เลข9เพิ่มไปทีละ3แต้มก็จะเป็น9258กับรางวัลที่ออก252นะครับ หลักร้อยบนนะครับเลข2เข้ามา อันนี้เป็นสถิติเป็นอดีตของสูตรนะครับเป็นสูตรใหม่นะครับ งวดนี้งวดแรกนะครับที่ลงที่เราจะมาลุ้นกันนะครับ ของงวดนี้6บวก6เป็น12 12บวก2เป็น14 14บวก9อีกเป็น23นะครับได้เลข3เพิ่มไปทีละ3แต้มเป็น6 9 2 16ธันวาคม68จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของหลักร้อยบนนะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็น หลักหมื่นนะครับบวกกัน2ครั้ง แล้วก็มาบวกด้วย หลักหน่วยล่าง แล้วก็มาบวกด้วยหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่2นะครับ ถ้าเอา2สูตรนะครับมาเทียบชนกันนะครับงวดนี้ ตัวที่ชนนะครับ ก็จะมีเลข3มีเลข6เลข9เลข2ไม่มีนะครับ ชนกันอยู่2ตัว ชนกันที่เลข3แล้วก็เลข6 16 ธันวาคม 68 จะมีมาหรือไม่นะครับ ตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของหลักร้อยบนนะครับ หรือจะไม่มานะครับ อันนี้เราก็ต้องลุ้นนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่รู้นะครับว่ามันจะออกตัวไหนนะครับ ก็เป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับ การตัดสินใจก็ของใครของมันนะครับ พิจารณาดูนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ ก็ย้ำกันอยู่เสมอนะครับ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ JR Channel หวยฟรีนะครับทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ